เฮ้ย นี่มันสูงจริงๆเลยเฮ้ยลืมไปนี่หว่าเรามีชุดของวิลเลอร์ที่เขาให้มาพร้อมกับร่มชูชีพเพราะฉะนั้น ลาโลกละกู อ้า บินโอ้บินบินโอ้บินบินบินโอ้โอ้ทำไมโลกมันเปลี่ยนไปอย่างนี้วะเนี่ยบินบินบินโอ้ บินบินโอ้โหแรงแล้ว เฮ้ยแม่งเอ้ยไฟสูตรแม่งแรงเกิน โอ้ยไม่ได้ละขออีกสักรอบเฮ้ย เอาไม่ติดมาโถ เฮ้ยกูมีไฟสูตรกูจะบิน กูบินได้บินโอ้ โห สนุกสัตว์ไอ้เหี้ย ล่มเอ้ย เอ้ยมึงจะไปไหน เฮ้ยในเกาะนรกอย่างนี้มีคาราโอเกะด้วย Friday Night วันนี้วันอะไรไม่รู้กูจะเข้า ใครบอกให้มึงปิดวะ ใหญ่กูรู้เจ้าของไรคือใครไปยิงแม่งร้อยคนนี้มาได้ เฮ้ยไอ้พวกฐานเหลืองนี่ของหอยใช่ไหมเฮ้ยแขนใจนัก เฮ้ย อันนี้เราจะต้องมาบุกฐานมันเฮ้ย อันดับแรกเราต้องดูว่ามันมีอยู่กี่คน เราเราต้องแท็กหัวไว้ เฮ้ย อันดับที่สองเราต้องดูว่า มีเสาเตือนสัญญาณกี่ต้นเราจะได้ไปตัดมันถูก อย่างที่สาม เฮ้ยอย่างนี้อ้า ตกสะพาน อย่างนี้เป็นกรณียกเว้นถ้าไม่มี sniper เราไม่ต้องยก snipe มา ถ้าเราไม่ยิง snipe ก่อนมันก็จะฆ่าเราตาย มันก็ไม่คุ้มกับเสี่ยง เฮ้ย ในเมื่อ skill เรา up มาเยอะแล้ว เราก็ต้องจัดการตัวเบ้งๆก่อน เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ติดกล้องวะ เราจะเดินจ้องเข้าไป ช่องเข้าไป เฮ้ยเทคดาวแม่งเลยอ่าตายไส้สัตว์เฮ้ยมองมันอยู่เปล่าวะ โอ้ยเอ้ยมันจะเห็นกูเปล่าวะ มึงไม่มองมึงซ่อมบ้านไปนะ เฮ้ยโอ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 ้ยตายซะไอ้เหี้ย เฮ้ยเสาสัญญาณ กูไม่กด E ได้ไหม ตายซะเออ จบเหือตาย แม่งง่ายเหี้ย ป้อมอื่นกูไม่เห็นทำอย่างนี้เลยวะ เฮ้ยจบเออเออตายซะไอ้สัตว์ เหลืออะไรอีกวะเนี้ยข้างบนใช่ไหมไอ้เฮ้ยเฮ้ยกูอุตส่าห์หลีกเลี่ยงการปะทะกับมึงแล้วนะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยตายเลยสัตว์ เฮ้ยมันง่ายจริงๆเลย ไหนไหน รู้เปล่าพอเวลารถคว่ำอ่ะรถมันจะเป็นยังไงไหนรู้เปล่า แม่เมินเมินเมินไม่รู้ดิไอ้ควายพอรถมันคว่ำมันก็จะหงายไงควาย โอ้โหขับรถนิดเดียวเมืองแม่งวอดวายขนาดนี้เลยเนี่ยเฮ้ยมันโจไม่ได้เฮ้ยมีโบราณสถานด้วย เพราะฉะนั้น เฮ้ยเราจะเปิดแบบธรรมดาไม่ได้เราต้องเปิดแบบนี้ เฮ้ยเออ มันเปิดไม่ได้หรอวะเนี่ยเฮ้ยเซ็ง โอ้ย ข่าวนาน ไม่จอดแล้วเหรอวะทำไมต้นไม้มันชิดจังวะ อ้าวไอ้เหี้ยแล้วรถกูมันอยู่ตรงนี้ได้ไงวะเฮ้ยอย่าให้กูรู้ใครมันทำกูจะฆ่ามันเออ กูขอสาบานต่อหน้ารถกูใครทำรถกูกูจะไล่ฆ่ามัน เฮ้ยการในยุทธศาสตร์ที่ดีมันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ในยุทธศาสตร์ดีมาก เฮ้ยสไนขอละเฮ้ยขอบใจมากแจก headshot กันชัดๆนี่มันไก่หรือบอทวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมี snipe อีกตัวด้วย ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า ป้างเลยอย่ารอช้า เฮ้ย สัญญาณจะเปิดหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยการฆ่าทนายนี่มันไม่ใช่เรื่องยากเลยจริงๆถ้าเราบุกมาดีๆเราก็ไม่ได้ <laughs> เพราะฉะนั้นเราก็จะแท็กหัวมัน ก่อนที่เราจะตายเหมือนแบบเมื่อกี้เฮ้ยไม่ยอมเด็ดขาด เสาสัญญาณมีสองต้นข้างในหนึ่งต้นข้างนอกหนึ่งต้น เพราะฉะนั้น จัดสไนก่อนเลยไม่ต้องรอช้าหลังจากนั้นหยิบปืน เอส เอ็ม จี ออกมาเอ้ย ไม่รู้แหละปืนอย่างเงี้ยหยิบมา แล้วก็ไล่กรวดมันอ้า อ้า เฮ้ย นี่จบแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ยยังไม่สะใจเลย
นี่กูรออยู่นานแล้วนะ เมื่อไหร่กูจะได้ลงสักที